ครับวันนี้ก็เอางานมาให้ชมกันอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่เป็นมือสอดนะครับ ร่อง38นะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกค้าขอมาตามนี้ก็ทำให้ตามนี้นะครับ ร่อง38เดี๋ยวก็จะแพ็คส่งลูกค้าแล้วนะครับ แกะลายให้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ พานท้ายก็ใจเย็นๆนะครับ นี่ก็เร่งทำให้ตลอดนะครับ นี่นะครับงานก็ บ้านๆนะครับ ใครสนใจพานท้ายแบบ อยากจะได้พานท้ายไปใส่ก็ นี่นะครับช่องทางการติดต่อนะครับติดต่อมาได้นะครับ ราคาก็ บ้านๆนะครับ หลักร้อยนะครับ ร้อยรวมส่งแล้วนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ สนับสนุนงานฝีมือ คนไทยหน่อยนะครับ ราคาก็บ้านๆนะครับไม่ถึงพันนะครับ ยังคงราคานี้ไว้ตลอดนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ตามรายละเอียด ตรงนี้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะแพ็คส่งลูกค้าแล้วนะครับครับสวัสดีครับ